สำหรับวันนี้ก็คือ มาดูเนาะกระเพาะที่มันตักข้าวบ่ทัน ตักข้าวได้น้อย ตักอยู่แต่มันตักบ่ทัน มันตักได้น้อยเนาะ แล้วก็เที่ยวตายดุว่าง่ายๆเนาะ มันตายก็คือมันบ่หมุนนั่นแหละเนาะ มาไขดูแล้วก็ กระเพาะมันก็บ่ค่อยดีเนาะ มันเหี้ยน สายพานมันก็ขาดมันเป็นรูโบ เฮ็ดให้ถ้วยกระเพาะมันเตื้อยมันตกมีซ้ำมาพี่แล้วของมันเก่าเนาะ ของเก่าที่ผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วเนาะ มันชำรุด ทะลุ ว่าง่ายๆก็คือ มันเบิดสภาพแล้วเนาะ ก็เลยได้มาเปลี่ยนใหม่เนาะ มาไขดูแล้วเปิดดูแล้วเนาะ อาการก็คือว่า มันชำรุดแล้วหมดอายุการใช้งานแล้วเนาะ เป็นรู ปูเปิ่งอยู่เนาะ วิธีการทำก็คือเนาะคายออกเนาะ คายคายกระเพาะออกถ้วยกระเพาะออกเนาะ คายถ้วยกระเพาะออกมาแล้วก็ เตรียมสายพานรุ่นเดียวกันเนี่ยเนาะ ความใหญ่เท่ากันเนาะมาใส่แต่ละกระเพาะมันจะมี กระเพาะน้อยกระเพาะใหญ่ แล้วเราก็มาเจาะรูเนาะรูกระเพาะเนาะตามระยะห่าง ประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรเนาะถ้วยกระเพาะ ระยะส่ำนี้คือว่าพอดีเนาะ เป็นระยะที่พอดีไซส์เนาะ สำหรับรุ่นใหม่ที่เขาเฮ็ดมาทำกระเพาะของเขามาเขาจะใส่ถี่ๆเลยเนาะ แต่ผ่านการใช้งานแล้วมันใช้งานบ่ดีเนาะ เพราะว่าถ้วยกระเพาะนะมัน ถี่เกินกับเวลามันเทมันจะเท ต่ำ ก้นกันตลอดเนาะ มันเฮ็ดให้ข้าวนั้น ตกกลับคืน ข้าวเทบ่หมด เทบ่หมดเนาะ เพราะว่ามันเทต่ำก้นถ้วยกันเองมันก็คุลงมาคือเก่าเนาะ มันบ่มันบ่เวี่ยงส่งไปไกลๆเหมือนกระเพาะที่มันห่างเนาะเพราะ ถ้ากระเพาะห่างได้ระยะมันพอดีมันจะเวี่ยงส่งไปเลย มันจะวิดมันจะบ่ต่ำก้นกันเนาะ ทางแก้คือ เอาเส้นไหมมาแล้วก็เจาะ ใส่ถ้วยกระเพาะใหม่เนาะ เดี๋ยวในสายเก่าก็ เอาคายออกพอประมาณเนาะจักห้าหกถ้วยแล้วก็มาต่อใส่กัน เพื่อบ่ ให้มันยุ่งยากในการดึงเนาะ มันจำเป็นต้องยกถ้วยกระเพาะเอาไปเข้าทางข้างบนเอาเข้าทางด้านใต้เลยเนาะ คายออกพร้อมก็ต่อไปน้ำเนาะอีกคนก็ต่อ อีกคนก็คายออกเนาะ เพื่อให้น้ำหนักมันถ่วงกันเนาะถ้าคายออกหมดแล้ว เอาไปใส่ เอาถ้วยกระเพาะเขาใส่ทีเดียว มันบ่ได้เด้เนาะเพราะว่าน้ำหนักมันบ่เสมอกัน สายพานเก่าก็ต้องให้มีน้ำหนักดึงนำ เวลาเราหมุนกระเพาะมันจะหมุนง่ายเนาะ ถ้าคายออกหมดจากสายพานเก่าแล้ว สายพานใหม่ขึ้นไป มัน มันสิหนักเนาะ น้ำหนักมันบ่เสมอกัน ค่อยดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วใส่ตามกันเนาะ เอาเข้าเทื่อละสามเทื่อละสี่ ดึงต่อกลับม้วนขึ้นจนฮอบแล้วดึงลงมาคือเก่าเนาะ แล้วจะค่อยเอามาใส่เหมือนเหมือนเดิม เอาหมุนดึงเส้นเก่าขึ้นไปเลยเนาะ น้ำหนักมันเสมอกัน มันสิมันสิอยู่โตเนาะ ถ้าคายกระเพาะออกเบิดแล้วล่ะ เอาเส้นใหม่ขึ้นไปเลยนะ ดึงขึ้นง่ายเส้นมัน แต่เราก็มาช้าเพราะว่ามันเฮ็ดได้คนเดียวเนาะ มันแคบ ถ้าเราต่อแต่ลุ่ม มันก็ยาวส่งไปให้มันเสมอกัน มันก็หลายคนขันมันก็มันก็จะเร็วกว่าเนาะ เพราะถ้วยกระเพาะมันเป็นถ้วยเล็ก ถ้วยแบบรุ่นเก่าเนาะ เมื่อใส่เส้นใหม่แล้วเราก็กระเพาะก็กระเพาะใหม่หมดแล้วเราก็มาเช็คเบิ่งเนาะ กระเพาะนั้นมันจะกับสายพานมันจะวิ่งอยู่ตรงกลางกระเพาะบ่เนาะ ถ้ามันวิ่งอยู่ตรงกลางก็คือว่าโอเคเนาะ ถ้าบ่วิ่งอยู่ตรงกลางก็ให้มาปรับลงเนาะ มันจะมีอันน็อตเข่งสายพานอยู่เนาะ ข้างใดมันมันกินข้างใดเราก็ขันข้างนั้นลงมันก็จะย้ายกลับคืนเนาะ อย่างกระเพาะตัวนี้มันจะกินข้างขวามือเราเนาะ กินข้างขวามือเราปรับขันน็อตลงเนาะ หมุนน็อตลง เพื่อให้มันดันสายพานย้ายไปข้างซ้ายเนาะ คลายน็อตล็อกออกแล้วก็ขันปรับน็อตลงเนาะบาดนะ แล้วก็เบิ่งไปนำเนาะว่าสายพานมันวิ่งอยู่ตรงกลางบ่ ถ้ามันวิ่งบ่ตรงกลางก็ใช้บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันจะไปกินเสากระเพาะ เสากระเพาะมันก็สิชำรุดง่าย ทางที่ดีปรับให้มันอยู่ตรงกลางเลยเนาะ มันจะบ่ได้กินสาย มันก็อยู่ในโมเลพอดีเลย